สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนินทิตามัชิตถังนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/7ค่ะ เลขที่ 27 วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐาน คำอุปสรรค 10 ยกกำลัง 1 เดคะ 10 ยกกำลัง 2 เฮกโต 10 ยกกำลัง 3 กิโล 10 ยกกำลัง 6 เมกะ 10 ยกกำลัง 9 จิกะ 10 ยกกำลัง 12 เทระ 10 ยกกำลัง 15 เพตะ 10 ยกกำลัง 18 เอ็กซะ 10 ยกกำลังลบ 1 เดซิ 10 ยกกำลังลบ 2 เซนติ 10 ยกกำลังลบ 3 มิลลิ 10 ยกกำลังลบ 6 ไมโคร 10 ยกกำลังลบ 9 นาโน 10 ยกกำลังลบ 12 พิโค 10 ยกกำลังลบ 15 เฟมโต 10 ยกกำลังลบ 18 อัตโต ปริมาณฐานมี 7 ปริมาณดังนี้ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร เวลามีหน่วยเป็นวินาที มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณของสารมีหน่วยเป็นโมล ปริมาณฐานเสริมมี 2 ปริมาณ 1. หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลม เรียกว่าเรเดียน 2. หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลม เรียกว่าสเตอเรเดียน ขอบคุณค่ะ